ทำอะไรอยู่คะ
ต๋อยกกอกครับผมมาชมนะครับ
ผือค่ะต้นผือเออ
ต้นผือ
จ้า
ยายเอามาทำอะไรเหรอคะ
มาตำสาด
อืม
อ๋อทำเสื่อ
เขาทำ
มามา
ยายปลูกไว้หรือไป
เสื่อนั่นแหละ
ต่ำศาสตร์นะครับผมต่ำ
เอามาจากไหนยังไงคะยาย
ไปลกมา
ศาสตร์
มันขึ้นเองตามธรรมชาติหรือว่าไง
มันขึ้นธรรมชาติอันนี้
อ๋อเหรอคะ มันมีเยอะใช่ไหม
เยอะค่ะ
แล้วมันวิธีการทำเขาทำยังไงอะคะกว่าจะมาเป็นเสื่อที่เรานอน
เฮาไปเฮาก็ลุกลุกแล้วเฮาก็มาซอยเดี๋ยวนี้แหละค่ะ
อ๋อ
ไปลุกมาแล้วค่ะ
ลกมาจากที่ไหนนะครับผม
จากหนองหาน
บ้านอะไรนะครับผม
บ้าน
นิ้วโดน
นิวดอน
หนองหานบ้านงิ้วดอนนะครับบ้านตำแห่งตำนานนะพ่อแม่พี่น้องนะบ้านงิ้วดอนบ้านแห่งตำนานนะจะบอกให้
บ้านนิวดอนนะ
อ๋อมันมีอยู่ที่โน่นหรือว่าที่อื่นก็มีหรือว่าที่โน่นมัน
อืม
อันมันมีอยู่แถวหนองหานนั่นแหละ
มีมาก
อืม
ค่ะที่หนองหาน
หนองหานนะ
ไกลจากนี่หลายกิโลไหมคะ
จักกิโลคือปอเวียงลุงรักอันนะฮะ
แค่
สิบบ่สิบกว่ากิโล
หนองหานก็ตรงที่เราไปน่ะ
ติดกระติดสกุล
แล้วที่เรามาทำนี่เราทำใช้เองหรือว่าเราทำขาย
อืม
ทำใช้เองค่ะ
อ๋อ
มันกำลังทำดิฮะ
เดินได้บนนะ
ทำตั้มนะ
อ่าต่ำศาสตร์ เขาเขาเขา
อ๋อเอาเอามาเอาเอามาเอามากรีดอย่างนี้แล้วก็เอามาผึ่งแดดเหรอ
นาแล้วแล้วก็พาเดี๋ยวมาบ่มีเวียกมีงานก็ไปลุกมาตำในนี่แหละ
อ่ามาพึ่งแดด
อ่า
อ่าทำ
นาแล้วแล้วก็
นู่นนะครับผมทำ
ไม่ก่อนก่อนที่จะเอามาทำเป็นเส้นเล็กๆอย่างเงี้ยเอามาผึ่งแดดก่อนแล้วค่อยเอา
ฟืม
จ้า
มาทำอย่างนี้ใช่ไหม
เอามาพึ่งแล้วก็เอามาซอยแล้วก็
เอาไปผึ่งแดดเพื่อให้มันเป็นอะไรคะยาย
ให้มันห้า
เอาพึ่งเด็ดให้มันแห้ง
ให้มันแห้ง
แห้งแล้วเขาก็ไปย้อมสีแล้วก็มาตำ
อ๋อต้องไปย้อมสีก่อนแล้วสีนี่คือเอาทำมาจากอะไร
อืม อันสีฮะ สีอย่างนะ
สีธรรมชาติหรือว่า
สีธรรมชาติ สีที่เขาทำขาย
สีที่เขาทำขายนั่นแหละอ่าสี
อ๋อไปซื้อสีที่เขาทำขายสำเร็จมาแล้ว
นั่นแหละสำเร็จมา
สำเร็จสี
แล้ว
แล้ว
สำเร็จ
มาย้อนย้อม
มาย้อมเลยเขาจะเอาสีอะไรสีม่วงสีเขียวสีแดงนั่นแหละแล้วแต่เขาชอบ
อืม
อ๋อแล้วอย่างที่เห็นที่อยู่ตรงนี้มันจะได้สักกี่ผืนนะคะเนี่ย เนี่ยจำนวนเนี่ย
ห้า ประมาณ
ห้าหก
ผืน
เอาผืนนะ
ห้าหกผืน
อ๋อ
อันนั้นเขาเอื้อนว่าเพลืออันนั้นน่ะ
ได้กี่นั่นแหละ
โอ้อันนั้นน่ะกี้เนาะครับเนาะ
เออกี่ตั้มนี่แหละค่ะ
เดี๋ยวพอพอ
กี้ตำนะครับผม
พอเราตัดมาปุ๊บแล้วเราก็มาผึ่งแดดอย่างนี้
ค่ะพึ่งเด็ดตาก
อืม
แล้วก็เอามากรีดอย่างนี้
แล้วก็มาเรามากรีดมาซอยแหละค่ะ
อืม
แล้วก็เอาไปผึ่งแดดอีกไหมคะหรือว่า
ค่ะเอาไปพึ่งเดดอีกให้มันแห้ง
อ๋อแห้งแล้วก็ไปย้อมสีก่อน
เนี่ยแห้งแบบนั้นเห็นไหมคะเห็นไหม
อ๋อแห้งแบบโน้นแล้วก็ไปย้อมสี
แห้งแบบนู้นนะครับ
อ่าไปย้อมสี
ย้อมสีแล้วก็เอาไปทำตรงที่ตาอยู่ตรงโน้นใช่ไหมคะ
อืม อ่าไปที่กี่นะครับผม
เขาเรียกกี่เหรอ
ที่กี่
อ่ากี่ตรงนั้นน่ะ
แล้วเขาก็ไปโสด ไปกลางเลย
อืม เอาไปสอดหีกี่ตำศาสตร์นะครับอันมองกระตึบกระตึบนะเขาเอื้อนเพลอฟืมอยู่บ่
ฟืมเลยนะ
เออฟืมเนาะ
อะไรฟืมคืออะไร
อ่า ตรงที่อันสอดตอนนั้นเออฟืมน่ะนะครับผมเขาเรียกฟืมครับตอนนั้นนะอืม แต่ว่าทั้งหมดนั่นเขาเรียกกี่นะครับผมเพื่อนน้อง
พื้นต่ำ
มีหลายเรียกนะจะบอกให้เออ
อืม
อืมไม่ธรรมดานะครับผม
เดี๋ยวจะได้สาดมาแต่ละ
สถานที่นี้อยู่ที่อำเภอเต่างอยเนาะครับเนาะแม่เนาะ
ค่ะ
ครับผมอำเภอเต่างอยนะครับผมพ่อแม่พี่น้องที่นี่นะครับผม
บ้านน้ำพุง
บ้านน้ำพุงนะครับผมที่นี่
ค่ะบ้านน้ำพุงบ้านน้ำพุง
บ้านน้ำพุงอำเภอเต่างอยนะครับอีกนิดเดียวนะครับจะถึงสามแยกเต่างอยแล้วพ่อแม่พี่น้องนะ
อ๋อเราเวลานั้นพอมาย้อมสีปุ๊บ
แม่เขาบอกว่า
ใช่ไหม
ถ้าไปเอาที่อื่นน่ะมันจะไม่สวยเท่ากับเอาที่หนองหานนะครับผมหนองหานมันจะใหญ่จะโตมันจะอวบจะอัน
วันละสองผืนพอแหละของ
โอ้วันละสองผืนนู่นน่ะขยันเก่งจังเลย นี่นะครับบ้านของคุณแม่นะครับรถนะจอดเพียบเลย
บ้านลำพู
บ้านอะไรนะ
บ้านลำพูสามัคคี
อยู่ที่
อำเภอเต่างอย
อืม
อ๋อจังหวัดสกลนคร
ครับ
อืม
ไม่เต่างอยสกลนครไหม
สกลเนี่ย
สกลนครอ่ะ
อ๋อ
ก็เรามากินข้าวอยู่เต่างอย
อันนี้ส่วนมากทำนี่ทำใช้เองหรือว่าทำไปขายคะตา
อันนี้เรียกกี่นะครับผม
ทำใช้เองครับ
อ๋อ
อืม
แล้วไอ้ต้นมันนี้มันจะมีอยู่เรื่อยๆหรือว่ามันจะเป็นฤดูของมัน
มัน ฤดู แล้วมันก็แก่มันแก่แล้วก็
ไม่ที่เราจะไปเอามันแบบมันขึ้นตลอดหรือว่าปีหนึ่งมันจะมันจะมีเก็บได้ครั้งเดียว
เฉพาะหน้าฝนเนี่ยครับตา
เข้าในหน้าฝน
อ๋อค่ะ
อืม มันจะสวยเฉพาะหน้าฝนมันจะสวย อืม ชอบอามานิยมต่ำสาดถ้าที่อื่นก็ไม่สวยเท่าอยู่ที่หนองหานเนาะตาเนาะ
อ้าว
อ๋อ
ทำไมมันเงียบไปเนี่ย
มันหลาย อ่า
อ๋อหนองหานมันเยอะ
อ้าวทำไมอัดไม่ได้อะ
นะครับขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ครับผมเข้ามาก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามบ่าวต๋อยกกอกด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ